We are going on 迷いなんか全部捨てて君の描く未来へかけてゆけ。 We are going on 手と手握り合えば湧き上がる輝きと一緒に。乗り越えてゆこうハードな道だって傷ついても立ち上がろう。夢を叶えるのは自分自身だから走れ挑め掴め力強く。 We are going on 広がる緑の大地君の笑顔未来まで飛ばそう。 We are going on 心一つになれば湧き上がる輝き永遠に。
DanDoh กวนจิ๋วยอดอัจฉริยะ โอ้ย
โอ้ยดังกอง
อาคุยะครับแทนที่จะได้เบอร์ดี้กลับได้พาแทนครับแต่ว่ากลับมาเรียกเสียงเชียร์ในขนาดนี้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับชนะใจกรรมการและประชาชนครับยังกับว่าได้รับรางวัลชนะเลิศทีเดียว
ครับผม
คุณลุงครับ
เฮ้ยโธ่
ผมน่ะมีคุณลุงแบบนี้ ภูมิใจจังเลยครับ
นี่อย่างนั้นก็ช่างจะน่าเลิกกอดแบบนี้สักทีได้ไหมมันจะกระจี้นะ
นายก็สู้สุดความสามารถแล้วล่ะเยี่ยมมาก นับว่า นายเป็นคู่แข่งที่ดีมากๆเลยจริงๆ
ตอนนี้เสนอตอนวัดใจ ตอนนี้เจมส์ยังคงเป็นผู้นำอยู่นะครับตามมาด้วยเทดดี้เกรย์ ถ้าโปรอากาโน่คิดจะไล่โปรเจให้ทันแล้วก็ต้องตีไม่ต่ำกว่าพานะครับตอนนี้ งานนี้ลุ้นกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
หลุมนี้ค่อนข้างไกล เป็นเราจะตียังไงนะ ลุงล่ะครับจะทำยังไงดี จะตียังไงดีล่ะ ลุงครับหลุมนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ <laughs> ลืมสิ่งที่นายบอกฉันแล้วหรือไง
เห็นไหมครับว่าตรงนั้นมีนกอยู่แสดงว่ามีลม ถ้าเราตีไปตรงนั้น ลมก็จะพัดลูกของเราขึ้นมาไงล่ะครับคุณลุง
นี่ไงล่ะ สิ่งที่นายบอกฉันเอาไว้อะนะ คราวนี้ฉันคงต้องพึ่งนายอีกแล้วล่ะ DanDoh
คุณลุง คุณลุงครับ
เอาอีกแล้วเฮ้ยเลิกกอดได้แล้วมันจะไปที่
เจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆต้องคอยศึกษามันเอาไว้ให้ดี และเอาชนะมันให้ได้จำไว้เลยนิส
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ครับคุณเจมส์
ดี
ใช้ driver เลยเหรอครับท่าน
ใช่แล้วต้องเหล็กนี่แหละ จะได้ตัดสินกันไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
สนุกแล้วสิครับทุกคนต่างทำ three shot ได้หมดเลยนะครับใครจะเป็นผู้ชนะหลุมนี้นะครับเป็นการขับเคี่ยวที่น่าสนใจจริงๆครับท่านผู้ชมครับกลางแฟร์เวย์ครับ
หลุมเนี่ยเกรมมีโอกาสขึ้นมาแซงเรานะครับ
เดี๋ยวจะเดินถึงลูกก่อน นั่นน่ะสินะเลนิสคุง
ครับ
เทคนิคของเกรเองเราก็ประมาณไม่ได้เหมือนกันไอ้หมอนี่มันแสบมากเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับคุณเจมส์ จากจุดที่เราอยู่ตอนนี้เราห่างจากกรีน86หลา และบนกรีนก็มีลักษณะเอนลง เราต้องตีให้ลูกแรงกว่าเดิมเท่านั้นนะครับ ลูกจะไหลลงมาที่หลุมพอดี ไม่งั้นแล้วก็ ลูกอาจจะไม่ถึงหลุมก็ได้ครับ เราสามารถจะปิดเกมได้ก่อนใคร และจะเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับ
ต้องสงบใจให้ได้ แล้วค่อยหาทางตี
ตอนนี้ เด็กคนนั้นก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกันครับ
งั้นเหรอโชคดีที่ฉันมีนายอยู่ด้วยนะเรนิสคุงเกมเนี่ยเป็นของเราแน่นอนไม่ต้องห่วง
อะไรกันเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกันอะ
เอาละครับหลุมนี้เจมส์ยังคงเป็นผู้นำในการตีก่อนนะครับ
เฮ้ย
แต่ยกมาแล้วครับลูกพุ่งสวยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
อืม <laughs> อืม
โว้ อะไรกันนี่จอหลุมเลยนะครับยังทำได้ดีเหมือนเดิมครับหรือว่าหลุมนี้จะเสร็จเจมส์อีกแล้วครับจอหลุมเลยนะครับท่านผู้ชม วิ่งสองรอบก็ลงหลุมแล้ว
ฮ่าฮ่า
อืม อะ
ไง
ฮะ คุณลุงครับ
<laughs> ใช่มือฉันชนะ จะไม่แพ้เจ้านั่นหรอกแต่ดูสิ ฉันจะตีตามที่นายบอกก็แล้วกัน
ดูจังหวะให้ดีๆก่อนนะครับ พอมีนกบินออกมาก็ตีไปเลยครับ
นายคอยดูลูกนี้ให้ดีก็แล้วกันนะ ฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวังแน่นอนDanDoh
จะตีลูกขึ้นเนินนะครับ
ไปเลยครับ
ลูกพุ่งสวยทีเดียวครับ แต่ทำไมถึงได้พุ่งสูงแบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรกันนั่นมีลมครับมีลมอุ้งเอาไว้โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อ
โอ้โห
Believe or not ลงมาแล้วครับทำอีเกิลจนได้ครับสุดยอดจริงๆ
คุณลุงครับ
ให้ตายสิ นี่พระเจ้าล้อเล่นกับฉันหรือยังไงเนี่ยฮะ
โอ้โห
โอ้สำเร็จแล้วDanDoh
สุดยอดทั้งที่ตีมาจากตรงนั้นนะน่ะ
เป็นการจับคู่ที่สุดยอดเลยชนะคู่นั้นนะครับ ทาคุยะตีได้ดีมากครับ DanDoh ก็เป็นผู้สนับสนุนที่ดี เป็นการจับคู่ที่ดีจนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ และจะเป็นไงต่อไปนะเนี่ย ตอนนี้เกรมัชทำเบอร์ดี้ได้อีกแล้วนะครับ ในหลุมนี้ทั้ง3คนตีได้ดีทั้งหมดเลยนะครับไม่มีพลาดเลยนะครับ แต่โปรอากาโน่ของเรายังตามอยู่นะครับจะทำคะแนนไล่ทันหรือเปล่านะครับ
ทั้งสองคนนั่น ช่างมีแผ่นหลังที่ใหญ่ซะจริงๆเลยล่ะ แต่ว่า เราจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ เราจะต้องช่วยให้คุณลุงชนะพวกนั้นให้ได้เลย เอาแล้วนะ ต่อไป เราจะต้องไม่พลาดอีกแล้วเพื่อคุณลุง
แย่แล้วสิ
รู้สึกว่าลูกจะลอยโด่งเกินไปนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยกระเด้งตกลงไปที่บ่อจนได้นะครับหลุมนี้คงจะเป็นเรื่องยากเอาการทีเดียวครับที่จะตีขึ้นมาเป็นกรีนได้นะครับช่างน่าเจ็บใจจริงๆนะครับลูกนี้นะครับมันไม่น่าเลย ลูกยังลอยอยู่นะครับลอยขึ้นมาครึ่งใบครับจะตีได้ไหมครับตอนนี้
อ๋อ ผมคิดออกแล้วล่ะครับว่าจะตีได้ยังไงอะ
อ่า
ลงเท้าเปล่าแล้วนะครับ
ต้องงัดใต้ลูกแรงเท่านั้นใช่ไหมเราถึงจะไปที่หลุมได้น่ะถูกต้องไหม
เล็งจังหวะให้ดีๆนะครับคุณลุง
อืม
ระเบิดน้ำครับยิ่งกว่าระเบิดทรายอีกครับลูกนี้
ฮะ
ออกน้ำขึ้นไปแล้วครับ ทั้งลูกทั้งน้ำวิ่งขึ้นไปแล้วโอ้โห เหลือระยะหนึ่งพัตเตอร์พอดีนะครับ
เรียบร้อย
ใน shot on green ครับโปรอากาโน่ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆครับลูกแบบนี้นะครับ
อืม
ทำไมถึงตีงัดได้อะ ทั้งที่ใช้แรงตีน้ำขนาดนั้น ได้ไงเนี่ย เราไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
เป็นไง DanDoh เห็นฝีมือฉันหรือยังอ่ะเจเนี่ย นี่แหละประสบการณ์ล้วนๆเลยแหละจะบอกให้
คุณลุงสุดยอดไปเลย คุณลุงเท่านั้นที่ผมทึ่ง ไม่เคยมีใคร ที่จะทำให้เราตื่นเต้น ได้ถึงขนาดนี้เลย
เอาละ ไปต่อกันเถอะ มีหลุมคอยเราไปตีโฮอินวันอยู่นะ เร็ว
เราตื่นเต้นจังเลยคุณลุงครับ เราอาจจะเอาชนะพวกนั้นก็ได้นะครับเนี่ย ชนะโปรพวกนั้นนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ว่านะ เราก็มีคุณลุง ที่เก่งสุดยอดเหมือนกันนี่ เราเองก็จะท้อแท้ไม่ได้ เอาแล้วนะ ทำไมกันล่ะ ทำไม ร่างกาย ถึงไม่เป็นไปอย่างใจเรา หรือว่า เรา ไม่นะ ฉันอยากสู้ต่อได้โปรดขยับเดี๋ยวนี้นะ
เอาเฮ้ย
DanDoh
เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะเนาะ
อะไรอะฮะ
ล้มตึงไปเลย
ทำไม ร่างกายของเรา ถึงไม่ขยับเลยล่ะ ทั้งที่ใจเรายังไหวแท้
ๆขยับเหรอ
ยูกะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันต้องลุกขึ้นไปให้ได้
ท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหนูแคดดี้อาบา DanDoh ครับ คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เด็กแคดดี้คนนั้นไม่ไหวแล้ว เราคงต้องประกาศให้โปรอาคาโนะแข่งขันเพียงคนเดียวต่อไปครับ การจะใช้แคดดี้ต่อไปหรือเปล่านั้น ขึ้นอยู่กับโปรอาคาโนะผู้เข้าแข่งขันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินนะครับ
โอ้
นี่อะไรกันนะ จริงเหรอเนี่ย กำลังสนุกเลย
DanDoh
ผมยังไหวนะครับคุณลุงให้ผมเป็นผู้ช่วยต่อเถอะนะครับคุณลุง ได้โปรดเถอะครับ ได้โปรดเถอะครับ นี่
ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ DanDoh
ฮะ
กอล์ฟเนี่ยนะ มันเป็นความใฝ่ฝันของฉันเหมือนกัน จะไม่ยอมแพ้แน่นอนวางใจได้เลย การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะฉันก็จะแข่งเพื่อนายด้วย DanDoh
แต่ว่า
นะ อ๋อตอนนี้สกอร์ฉันก็ยังตามอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ฉันจะไล่พวกนายให้ทันให้ได้เลยก็ดูสิ นายก็รักกอล์ฟใช่ไหม ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะไม่ยอมตัดใจจากมันง่ายๆเด็ดขาดเลย
แต่ว่า ผมก็กลัวว่าคุณลุงจะพลาดท่าเขา ผมนะไม่อยากให้คุณลุงแพ้นะครับ ให้ผมไปด้วยเถอะนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ แพ้อย่างนั้นเหรอ นายพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไงนายคิดว่าฉันคนนี้จะแพ้อย่างนั้นเหรอ และนายมองที่หน้าฉัน และนายพูดแบบนั้นกับฉันอีกสักครั้งหนึ่งสิ ฮะ DanDoh
แต่ว่า ตอนเนี้ย
เอ้ยเอาละฉันเข้าใจแล้วล่ะ เฮ้ย
ฮะเฮ้ย โยนทิ้งน้ำ
อะไรกันนั่น เอาถุงกอล์ฟ
เกิดอะไรขึ้น
โยนลงน้ำครับ
คุณลุง ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
นายไปพักผ่อนได้แล้วDanDoh นายเหนื่อยมามากพอแล้วDanDoh การแข่งขันต่อไปฉันจะไปด้วยตัวของฉันเอง นายไปพักผ่อนได้แล้ว นายไม่ต้องมาช่วยฉัน
เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะครับอยู่โปรอากาโน่เอาถุงกอล์ฟครับโยนลงน้ำนะครับ หรือว่าอยากจะลอยกระทงครับ
DanDoh
อาจารย์ครับ
อากาโน่
คงจะ มีอะไรแน่ๆงานนี้
มุงอะไรกันอยู่แล้วครับยังมีการแข่งขันอยู่นะครับทุกท่านครับอย่ามุงเลยครับ
ทำแบบนี้
หลีกทางให้หน่อยครับหลีกทางหน่อยครับ
เกิดอะไรขึ้นพี่
โยนไปเฉยเลย
เอา ฉันน่ะเชื่อนายจริงๆเลย ขอยอมแพ้ใจนายจริงๆ DanDoh
ให้ผมไปด้วยเถอะนะครับคุณลุงอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวเลยนะครับ ได้โปรดเถอะครับ
ฉันยอมแพ้แล้วล่ะนะฉันยอมแพ้ใจนายจริงๆแล้วนะ DanDoh นะ เอาละ เรามาสู้ด้วยกันอีกสักครั้งเถอะนะ DanDoh นะ เราต้องชนะให้ได้ หน้าคอยใสหน่อย
มีรายการนิดหน่อยนะครับทำให้เราตกใจกันพอประมาณทีเดียวนะครับต่อไปจะเป็นการพัตต์ของโปรอากาโน่นะครับ จะได้รู้กันว่าพัตต์ครั้งนี้จะพลาดหรือเปล่านะครับ
คุณลุงครับ
อ๋อ
การยิงของคุณลุงน่ะเบี้ยวไปหน่อยแล้วนะครับ ลองตีไปทางขวาอีกนิดนึงนะครับแล้วลูกก็จะไหลลงหลุมไปเอง เชื่อผมเหอะ ลงแน่นอนลูกเนี้ย
งั้นตีไปทางนี้ใช่หรือเปล่าล่ะ
พัตต์ลงไปแล้วนะครับโอ้โห งานนี้กลับมาสนุกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นการพัตต์ที่งดงามจริงๆครับ
เดนิส ดูสองคนนั้นเอาไว้ให้ดีนะ พวกเขาจะต้องก้าวไปในระดับโลกแน่ๆเลย เป็นการจับคู่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่า มันมี โดยเฉพาะ เจ้าหนูที่หัวเราะร่าอยู่คนนั้น
หลุมที่ 11 นี้เจมส์และเกรต่างก็ได้พานะครับแต่ว่านำโปรอากาโน่ของเราอยู่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับท่านผู้ชมครับงานนี้สนุกแน่ๆครับ
ครับการแข่งขันครั้งนี้อาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นก็ได้นะครับ
ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกัน เธอช่วยทำให้วงการกอล์ฟของเรากลับมามีชีวิตชีวาอีกสักครั้งหนึ่งเถอะนะ พยายามเข้านะเจ้าหนูโปรอากาโน่ พยายามเข้า
การจับคู่อันตรายของเรากลับมาแล้วนะครับต่อไปเป็นการแข่งขันในหลุมที่ 12 นะครับท่านผู้ชมครับ จะ tee off หลุม 12 ครับ
เป็นไงบ้างฮะนาโด
ดูนั่นสิครับคุณลุง สายลมที่กำลังพัดอยู่นั่นน่ะ มันบอกผมว่าเราควรจะตีไปทางซ้ายนะครับ
อ๋อเหรอ
สายลมนั่นน่ะจะช่วยพยุงลูกของเราได้ครับ
คุณเจมส์ครับ เป็นสายลมที่อันตรายไม่เบาเลย มีผลต่อการตีมากทีเดียวครับ
แต่ทิศทางของลมที่พัด ประสบการณ์บอกฉันว่าเราควรตีไปทางขวาเท่านั้น ถึงจะลง
535 หลานะครับพาร์ 5เจมส์จะเป็นผู้นำในการตีก่อนครับ driver ครับโอไปหนึ่งครับ
สายลมที่พัดอยู่นั่นน่ะ กำลังจะหลอกคุณอยู่นะครับ
เฮ้ย
เป็นวงสวิงที่ easy จริงๆครับดูเป็นธรรมชาติมากนะครับท่านผู้ชมครับ
เอา
Easy แต่ว่า
เฮ้ย
Easy ก็ที่
อะไรกัน
เงินนะ
โอ้ยเข้าป่าครับไปไม่ได้ยังไงเนี่ยลมพัดลูกเปลี่ยนทิศทางเข้าป่าไปเลยไปตกที่หลังป่านะครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ใหญ่ซะด้วย
โอ้เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เราอ่ะคำนวณทิศทางทั้งหมดแล้วนี่ครับ
ฉันเองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน มันเป็นไปได้ยังไง
หลุมนี้เราคงต้องอาศัยแรงลมอีกแล้วสินะจริงไหม แต่ว่าจะตียังไงนะ นี่DanDoh นายมีไอเดียบ้างไหมอ่ะ อ้าว
ถ้าจะมีปัญหานั่นนะครับพี่
มันก็ดีแล้วนี่ พวกมันจะได้ตามฉันไม่ทันยังไงเล่า
ต่อไปเทอรี่เกรย์ของเรานะครับจะ tee off ครับเรามาดูกันครับว่าเขาจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับหัวไปหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แค่ลมแค่เดียว ก็แค่ใช้พลังอัดเข้าไปเต็มสูบยังไงเล่า เฮ้ย
ซอสกันตนาครับ อิสุ แรงทีเดียว
จับเหรอ
เข้าป่าไปเหมือนกันครับเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเกรย์นะครับดูเหมือนจะเลวร้ายกว่าเจมส์อีกนะครับท่านผู้ชมครับยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงกันล่ะฮะจะลมบ้านั่นน่ะ
ช่างเป็นกระแสลมที่อันตรายไม่เบาเลยทีเดียวนะ เราจะตีทางไหนดีเนี่ย
ดูให้ดีสิครับ ที่กระแสลมนั่นน่ะ
อะ
คุณลุงลองมองที่กระแสลมนั่นให้ดีๆก่อนนะครับ จะเห็นว่า มันอาจจะเป็นแค่ลมปีศาจที่กวัดแกว่งไปมาเท่านั้น
ว่ายังไงนะ
แต่ว่า ในระหว่างกระแสลมนั่นน่ะคุณลุงจะมองเห็นช่องว่างอยู่ตรงนั้นไงล่ะครับ ถ้าคุณลุง ตีไปทางซ้ายของต้นไม้นั่นมันก็จะเป็นช่องว่างของทิศทางลมพอดีเลยล่ะครับ
ให้ตายสิ เจ้าเด็กบ้าเนี่ย ฉันจะตีอย่างที่นายบอกก็แล้วกันนะDanDohนะ เอาละ
จะตีแล้วนะครับวางไปแป๊บเดียว เอาลงไปเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสวยมาก
เย้
โอ้ย
เยี่ยมเลย
เจมส์กับเกรย์ต้องแก้ปัญหา แต่ว่าโปรอาคาโดของเรากลับไปเพียงครั้งเดียวเฉยเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ลดช่องว่างของคะแนนได้แน่นอนเลยล่ะครับ
ได้แค่นี้คนนี้เก่งจริงๆนะครับแก้ปัญหากับโปรอาคาโดเฉยเลยครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมาก
DanDoh
แหมมันคำนวณทิศทางลมเหลือร้ายจริงๆนะเนี่ยนะครับ คราวนี้พวกนั้นคงรู้จักDanDohมากยิ่งขึ้นแล้วครับคุณตาครับ การที่สองคนนั่นได้จับคู่กันเข้าขากันแบบนี้ผมว่าเราอาจจะได้ดูอะไรดีๆอย่างแน่นอนนะครับ สองคนนั่นจะต้องสร้างสิ่งใหม่ให้วงการกอล์ฟ ผมรับรองได้เลยครับ คุณตาครับ บังซิกซอนลงไปแล้วครับเป็นการทำอีเกิลของโปรกาโน่นะครับเจมกับเฟรทำได้แค่โบกี้เท่านั้นเองนะครับในหลุมนี้คราวนี้คะแนนของโปรกาโน่ของเราก็ถูกทิ้งไม่ห่างเท่าไหร่แล้วนะครับตามมาแล้วครับเห็นไหมครับตามมาติดๆแล้ว
ครับ
เจ้าเด็กคนนั้นมันไม่ธรรมดาจริงๆซะด้วยDanDoh ฉันดีใจที่ได้เจอเด็กอย่างนายจริงๆ
เจ้าหนูเอ้ย นายไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆแต่ว่านายคงต้องพอแค่นี้แล้วล่ะสำหรับเกมนี้
ไม่ยอมแพ้หรอก ฉันต้องชนะพวกคุณ ไปดูให้ดีเถอะ ต้องชนะให้ได้
ビビな確かな明日を目指すんだ Chase the dream 翼を広げて。暖かく包み込む太陽みたいな笑顔、いつまでも輝かせて Keep on 大事な想いはいつも言葉にならない Be love 伝わるシグナル受け止めよう Change the way 鼓動が高鳴る Be love 時間は待ってくれないから Chase the dream 追い風に乗って。
การตีช็อตที่แล้วสุดยอดไปเลยนะDanDoh เป็นการจับคู่ที่แสนจะสุดยอดไปเลยถึงแม้ว่าเธอจะง่วงแต่ว่าฉันเชื่อว่าDanDohน่ะจะต้องกลับมามีแรงอีกก๊อกนึงอย่างแน่นอนเลย เข้มแข็งเอาไว้นะDanDoh
DanDoh ตอนต่อไปเสนอตอนทักสั่ง ยิ้มเข้าไว้สู้สู้
ถึงแม้ว่าจะหมดแรงแค่ไหนก็อย่าท้อแท้นะครับสู้ต่อไป